สบายดีพี่น้องป้าเพิ่นไปตึกสะดุ้งพี่น้องเอ้ยป่าได้ละบักกะหลายนะ ตอนนี้กำลังสิลงไป เถียงนาพ่อเฒ่าพี่น้อง ไปกินก้อยกุ้งเต้นเพิ่นว่า กำลังย่างลงไป ไปกินก้อยกุ้งเต้นกันเด้อจ้าโอ้ข้าวงามขนาดเลยพี่น้อง สะอ่อนข้าว ตอนกินคือสิบ่เห็นสาวนอมกินเด้อจ้าเห็นแต่สาวนอมเฮ็ด เพราะหยัง สาวนอมถึงขากล้อง <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆ โอ้ พอเดี๋ยวย่างไปได้พี่น้องเอ้ย พอดียามเช้าแดดกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย คักอะลีสาวนอม แม่นอยู่บ่พี่น้องเข้าอันนี้ ก่อใหญ่อะแท้ ออกอะไรพี่น้องหอมหอม หอมไม่หัวย่างมา เข้าออกล่ะ ทงให้ทงนา มี งัวมีควายเพิ่นเอามาเลี้ยง เพิ่นบ่ปีนี้เพิ่นบ่เพิ่นว่าว่าเพิ่นบ่อยาก เพิ่นบ่ได้ดำนาปีนี้เพิ่นว่าน่ะเพิ่นย้านน้ำท่วม แต่ละปีน้ำท่วมสามปีซ้อนแล้วว่ะ ปีนี้พน้ำบ่ท่วมเพิ่นบ่ได้ดำนา เพิ่นว่าน่ะพี่น้องเอ้ย ป้าหนองเพิ่นพี่น้องน้ำหนองคลองเบิ่ง จักพักหยังอันนี้ ทงให้ทงนา ชมวิวธรรมชาติตอนเช้าพี่น้องหัวน้องบีม แม่เล่ให้แพงเด้ <coughs> แม่เล่เห็นอย่างเด้แม่เล่นี่
สบายดีพี่น้องทุกทุกคนเด้อมากินข้าว เถียงให้เถียงหน้าพี่เด้อม่วนอะไรกว่า
มะพร้าวไผ่พี่น้องหวานหวานกินหวานเนี่ย ป้าพี่น้องกุ้งเต้น ใหม่ๆเลย สิก้อยว่าซาน แซ่บๆไปนำกันเด้อจ้า น้องบีมเลย
สบายดีพี่น้อง ป้อนขนมมาบีมพี่น้อง
<laughs> อังกันน้องบีมขึ้นรอนี่นะ พาเพิ่นมาทงไห้ทงนาพี่น้องเอ้ย คัก ตื่นเช้ามาสูบอากาศสดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดี น้องบีมเอ้ย บีมให้พี่น้องเบื้องหน้าเนี่ยรู้บีบีบี แหม อ่าพอไอ้บีมกำลังสิ
หาว่า
เอือบซีนพี่น้องเอือบซีนปิ้ง
ใกล้ไปให้ร้านซื้อหูละพัน แม่กูมัน
แม่เท่าแม่เท่าเงินก็เบิ่งไงนี่
เอาเงินก็เห็นได้นี่ เห็นหมดแล้วเห็น
เอาวันนี้แหละเขาเดี๋ยวเอาเขาให้แล้ว ราชาตกบ่อ
โอ้ย
ปลา
บอกแล้วแล้วบอก
ก้อยแต่สิแซ่
บอกเราว่าน้ำเทศตัวเลย
เอา
อ่าสบายดีอาเงินสิแลลูกหลานมายาม
อืม
เรือนซานกับเบิ่งอันนี้แหละอยู่ได้แหละ
มื้อนี้มา มายามพ่อเฒ่าแท่งเด้อจ้า อังไม่เท่าเงินกับเบิ่งกะ เบิ่ง อยากเห็นพ่อเฒ่าแท่งก็เบิ่งนำคลิปสาวนอมเด้อ
อ่าสบายดี
สบายดีมือเจ้านกสบายดีเลย
สบายดีมาเบิ่งและหลานมายามเด้อมื้อนี้เด้ออยู่เฮือน
ไม่เท่าซุกเบิ่งเด้อ
อยู่เฮือนอัน แทง
พ่อเฒ่าแท่ง
อยู่เฮือนอยู่หน้าเล่าสิแหละ
อยู่นามาลิ้นอยู่นา
เพื่อนแหละเรามองว่าอยู่พี่แหละ
อ่า เพิ่นกะบ่กล้าปานใดพี่น้องเพิ่นอาย อันนี้ก็แม่นเฮือนแม่นซานเพิ่นเด้อกะ บ่มีหยังมากมายพี่น้องเอ้ย
ได้แหละ
เฮ็ดหยังเด้แม่แหละ
สบายดีพี่น้องเฮ็ดมกป่าลาวๆนี่บ้านนอกเขานี่
หมกป่าสิพักสะแงงจ้า แซ่บๆจ้าป่ากับป่าแม่ไม้
ป่าไม่ใหม่ไม่เท่าเท่าไม่เท่าเพิ่นเอาขึ้นมาอีก
พอเฒ่าเพิ่นเอาขึ้นมา
พยายาม
พอยบีมเด้เฮ็ดหยังเด้
ปิ้งทุกข้างพี่น้อง
ปีตุข้างงัว ให้พ่อเฒ่ากินพี่น้อง โอ้ไผ่มาแห้งเลย
บ่บ่เฮ็ด
เพิ่นปีนตุข้างงัวปั่นพ่อเฒ่าเพิ่นกิน
ขออนุญาต
เฮ็ดให้พ่อเฒ่าเฮ็ดให้พ่อเฒ่าเพิ่นกินพ่อเฒ่าเพิ่น เพิ่นเบื่อป่าเบื่อกุ้งแล้วพี่น้อง
พูดเลยแม่นะ
พี่น้อง
ตกมกแล้ว
ต้นมะขามต้นมะม่วงมีครบเบิด น้องไอเลิฟมามาลิ้นใส มาลิ้นมาลิ้นนั่นแกงกอกมารู้ เจ้าเอาน้องบีมารู้ โอ้ยเพิ่นจบแต่แท้โดย เอ้น้องบีมก็ได้ค้านแล้วพี่น้องโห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  เฮ็ดหยังเด้แม่แหละ
สบายดีพี่น้องเฮ็ดมกป่าลาวๆนี่บ้านนอกเขานี่
หมกป่าสิพักสะแงงจ้า แซ่บๆจ้าป่ากับป่าแม่ไม้
ป่าไม่ใหม่ไม่เท่าเท่าไม่เท่าเพิ่นเอาขึ้นมาอีก
พอเฒ่าเพิ่นเอาขึ้นมา
พยายาม
พอยบีมเด้เฮ็ดหยังเด้
ปิ้งทุกข้างพี่น้อง
ปีตุข้างงัว ให้พ่อเฒ่ากินพี่น้อง โอ้ไผ่มาแห้งเลย
บ่บ่เฮ็ด
เพิ่นปิ้งตุกข้างงัวปั่นพ่อเฒ่าเพิ่นกิน
ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง
เฮ็ดให้พ่อเฒ่าเฮ็ดให้พ่อเฒ่าเพิ่นกินพ่อเฒ่าเพิ่น เพิ่นเบื่อปลาเบื่อกุ้งแล้วพี่น้อง <laughs>
พูดเลยแม่นะ
พี่น้อง
ตกมกเลย
อาจจะว่าเสีย
ต้นมะขามต้นมะม่วงมีครบเบิด
หากระเทศเรียบร้อยแล้วหาหมอฮะ
น้องไอเลิฟมามาลิ้นใส มาลิ้นมาลิ้นนั่นแกงกอกมารู้ เจ้าเอาน้องบีมารู้ โอ้ยเพิ่นจบแต่แท้โดย ใส่ข้าวคั่วหมักเพชรแล้วพี่น้องหมักนาวบีบใส่
ลูกเต้ามีแต่ลูกเต้ามาแล้วก็จะ
ยังเต็มอยู่ครับ
นั่น
น้ำตาน้ำปลาแบบนี้
คนซื้อกินมือละถุงได้
พอ
มือละถุงเลยนะเนาะ
คน
คันเฮ็ดคันเฮ็ดแบบนี้นะ
มนุษย์น้องบีมกาพ่อน้องบีมให้อยู่พี่น้องเอาลงเลย
อ๋อสุรสสุรสสุรส
สุรส คนพี่น้องมนุษย์แบบนี้
มันเขาเนื้อเขาหนังบอกมือคน
มนุษย์เหรอวะ ปลา
หอม
หอมลง อืมน้ำลายเหยละ หอมรวมเขามีนะคะ
ปอกปอกแล้วก็ปอก
ละหอมรวมเขา
เอามาใส่หนึ่ง
เอาแค่ตัวได้การนะครับ
ย่างเขาเรียนเลย
อันนี้ก็ขวดจิโร่จ้า อันนี้ก็เจียวเพียจ้าอันนี้ก็ปิ้งซีนจ้า ตาแซบจ้า
ไม่ได้อาจารย์มาเลย
หมกป่า ออป่าค่อนหน้าพี่น้องป้าแต่จีแซ่บหอยหอยนะ
ปอกอยู่
กุ้งยังเต้นอยู่พี่น้อง อืม อืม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 
งูขับไปขับมาอยู่พี่ไหมต้องลงกินนี่
เต้นรอบๆอยู่พี่ โอ้ยแซ่บ พี่น้องกันแล้วแล้วมีแกงหน่อไม้เมื่อคืนนี้สารอมแกง แล้วก็ มีก้อย
ทำมาที่นี่
ก้อยกุ้งเต้น มกกิบมกป่าซ่อนคอยคันนาให้น้องให้นา
บอกอยู่ออกมากินนี่เราเอากิน
มักพริกกะกะจากต้น มีแจ่วแล้วก็ผักกันจอง ไม่แรกอ่ะ
ไปพี่น้อง
โหเทื่อที่ห้า นี่เด้อมานาพ่อเฒ่าแท่งเด้อ ไม่เท่าซุกเลยเบิ่งเอาเด้ออายเจ้านี่
ตอนให้เราเบิ่งแน่ค่ะ
<laughs> เบิ่งอายเจ้า จักเท่าจักจักยังเท่าบ่คือยังหนุ่มอยู่เบิ่งเอาน้ำนี่ละ
แม่เฮือนลาวสิเลย
ผักกันจองกับผักบุ้งพี่น้องกำลังจะเอามากิน ธรรมดาแหล้วเถียงให้เถียงหน้าเนาะเฮือน
เขาเห็นอีกลูกหลานมาหลายคน เขาอยู่ใกล้เขาก็อยู่ใกล้ๆเขาก็ไปป้าเขาเห็นน้ำเดียวนี่แหละ
ลูกหลานก็มาแต่ตะแคกพ้น ลูกกะลูกหลานก็มาแต่ตะแคก มาเยี่ยมมายาม มาแล้วพี่น้อง
กินก็ลดเจ้าจ้ากินก็ลดได้
ขวดชิรอพี่น้อง
เอาว่าเขา
อยากก็ได้พี่น้องเอ้ยวันนี้แซ่บแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวเอิญเคยกินแต่เช้า
กินแล้วนะ
เดี๋ยว
สบายดีพี่น้อง
บ่มีกล้องพี่น้องเอ้ยได้จับเอาในนี้เอาพี่น้องเอ้ย
มากินข้าวเดียวเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเด้อสนองไม่มีกล้องพี่น้องเอ้ย
ไป
ตั้งอันนี้เอา
ทางเยอะ
ขอโทษขอไปเด้อจ้าค่ะบ่เห็นบ่กุกูบ่กุคนไง เห็นแต่สาวน้องกับน้องสาวน้องกับแม่สาวน้อง
กูหายหลักกูลบ
บ่มีขาตั้งกล้องสาวน้องลูกเอามา
นี่ลูกพี่
ฮะไม่ลูก
เป็นลูกพี่มึงกิน
ฮะเขา
ขึ้นแล้วเข้า
นี่นะ
เข้าเลย
ก้อยกุ้ง
เนาะ ก็ปากเลย
ผักกันเจาะ
รีวิวไปอิ่มดูได้
รีวิวของกิน
เข้าให้
รีวิวไม่ของกิน
อืม
มันจะอ้วน
รีวิวเลย
แล้ว
เบ็ดเออมาเอาเอาล่าง
เล็บมาเล็บไอ้ให้เร็ว
เครียดบ่
มาจะให้อะไรเนี่ย
ทำไง กินข้าวอะไรอย่างกินไม่ได้หรอ
โอเค
กินนะ
เครื่องที่เหมือนมือ
เรื่องเก่งขึ้น
เอาแม่บ่ต้องบ่ต้องกินข้าวกันอะไรเอ้ามาไหม มาไหม
อยู่เดียวนะไอ้ดินลมมาอยู่เดี๋ยวเฮียน
เหลือก็เลย
ปีอะไรเด้อแล้วบอกเยี่ยมเลือดตกเด้อ
มาจ้ามันความสาวน้องมาจ้า
ตั้งหายแล้วตั้งหายแล้ว
โมโม
เห็นโย เห็นโย
ได้แต่กูได้ของกินเดี๋ยวสวนชาวบุรุษ
ก้อยโคโยตีบ่ก้อยกุ้งเนี่ย
กินไม่ได้เว้ย
เป็น
กินได้ ไปดูชาได้ลูกหลานเขา กำลังกิน
แล้วก็ที่น่าจะไปก็เอากันเนาะ
อืมแล้ว มาแล้วจ้า
เก่ามาหน้าแซ่บ
มักละเอียดทันเลย
คนในห้องใต้ดิน
มักละเอียดทันเลย
จะไปจุดมันมา
โอ้ยนี่แล้วหมัก
มาเร็วมาเร็ว
แล้วหมักเงียบๆแล้วไปอยู่ได้บ้านนะ
สำหรับคลิปนี้สาวน้อมก็ขอลากันด้วยจ้าเริ่มกดไลค์กดแชร์ซองสาวนอมพาแซ่บด้วยจ้า บ๊ายบายขอขอบใจ